ตรงนี้ก็เป็นปล่องถ้ำที่เป็นทางออกอีกด้านหนึ่ง นะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาก็ มาฝั่งนี้ก็ได้ แต่จะขึ้นมาตรงจุดนี้ไม่ได้ ตรงนี้จะเป็นหน้าผาชันๆ เซบั้งไฟครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของภายในของ เซบั้งไฟ เมื่อกี้เรามาที่โถง ก่อกองทรายถวาย นาคราช เรากำลังจะย้อนกลับ อันนี้เป็นโถงสาขา แต่ละสาขาก็ใหญ่มากนะครับ กลับมาตรง หมาหอน โอ้โห หินยอกหินย้อยนี่คือแบบ ยิ่งใหญ่แล้วก็ ธรรมชาติมาก อันนี้เนาะ อันนี้นาคราชเนาะ นี่เดี๋ยวผม กราบก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นหิน นาคราช นะน้ำเหรอ โอ้น้ำหยดน้ำหยด น้ำหยดลงหิน คือความอลังการนี่คือต้องมาดูด้วยตัวเองเลยครับ ไม่สามารถที่จะบรรยายได้ เพราะมันใหญ่มาก อลังการงานสร้าง นี่แหละครับคือความเป็น เซบั้งไฟ คือมันไม่มีไม่รู้กี่ซอกกี่ซอยนะข้างใน ไม่รู้กี่โถง ที่เราเข้ามานี่ก็คือ เป็นอีกโถงที่จะต้องขึ้นเดินเข้าไป นะครับถ้าเข้าไปสุดข้างในอีกก็จะมีอีกมีที่เดินอีกเยอะ สุดๆมันอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าพอจะเห็นเค้าลางของความยิ่งใหญ่ นี่แหละครับเซบั้งไฟ มันดูสงบเงียบ แต่ดูมีพลัง คือมันไม่ต้องบรรยายอะไรมากครับ แค่เดินเข้ามาก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ คือถ้าไปจนสุดอีกฝั่งหนึ่งของเซบั้งไฟก็คือประมาณ 7 กิโลเนี่ย ใช้เวลาก็ไม่ได้ต่ำกว่า เป็นวัน จริงเนาะ
500 เมตร
<laughs> เมื่อกี้เอาขึ้นยังบ่เห็นว่ามันจริงไง ชันมากครับท่านผู้ชม
โอ้โหทำติดไฟนะ งามขนาดเลย
ความอลังการ หินยอกหินย้อย
งามเลยของเรา
เนี่ย
รอยหินงอกหินย้อยแบบเนี้ย
นั่นดิ คือแบบมัน
เยอะเหมือนกันนะเหมือน
คือถ้ามีแสงสว่างนะ มันแบบจะอลังการมากอ่ะ
นี่ของยากนะ
ดูสิครับ อันนี้ก็เป็นหินนะ อันนี้เป็นทางออกทางเข้า แต่ทางการก็น่าจะเริ่มพัฒนาแล้วครับ เพราะว่าเริ่มมีการทำทางเดินแล้ว อีกหน่อยคงจะมีฟงมีไฟเนาะไอ้เนาะ
แม่น
ถ้ามีไฟนี่คนก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของเซบั้งไฟที่แท้จริง ก็เหมือนที่ถูกปิดไว้ครับ คือต้องให้คนเข้ามา ถึงจะมองเห็น ความยิ่งใหญ่ของเซบั้งไฟ เซแปลว่าอะไรไอ้ เซหมายถึงอย่าง
หมายถึงน้ำเซน้ำเซน้ำเซบั้งไฟ
น้ำเซ น้ำเซมีความหมายไหมคำว่าเซมีไหม
มี
มีไหม มีความหมายไหม
มันมี
อ๋อ เป็นชื่อเรียก
เป็นชื่อน้ำเซ
น้ำเซ
เซบั้งไฟ
เนี่ยครับ เมื่อกี้ขาขึ้นไม่รู้ว่าชันไง แต่ขาลงนี่ดูโคตรชันเลย ขาสั่นเลย ตรงนั้นจะเห็นปล่องทางเข้านะครับ เมื่อกี้ที่เราเข้ามา เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บ